ขึ้นสูงสูง ลงซาซา
ทีมงานเพชรแสนแก้วนะครับ
ตกใกล้ๆได้หลายๆ สอแสนแก้วบวกบิ๊กคนดี เพชรแสนแก้วบวกบิ๊กคนดีขอที่แม่นจงโชคดี
3 2 1 ไป หก หก ไป ไป โอ้ยเป็นในจังหวะไปหนาครับแท้
กับการเดินทางถือว่าลมอยู่พอประมาณนะครับ
ก็ต้องเบียดต้องชิง
พี่น้อง ครับพี่น้องให้ความสนใจครับตัวเลขน้ำบ่ต้องไปคิดอย่างหลายดอกโยกหาหมองรับหมองนอนแล้ว จังหวะสุดท้ายดึงตัวกลับขึ้นด้านขวาพร้อมกับว่างหางเสียงดัง เอ๊ะ สุดอีกแล้วนะเรา ตั้งแต่เช้ายันค่ำสุดแล้วไม่จำต้องก้มหน้า ต่ำ โอ้ยจะมันขัด ดีของเขา
ไล่ไม่ไงเนี่ย 2,000
80 คะแนนไป
ไล่แซงกว่าหมู่ 48 400 ส่ำซิม
ทำซีม
ดูกันไปก่อนเด้อ
มันไปได้อยู่เด้มันไปได้อยู่เด้ผมว่า
ไปได้แล้วเนาะจังสิตัวมันสิได้ราคา
ไฟหัวไฟโตหน่อยนั่น
เออ ไฟไปได้เด้
หมุนรอบจัดๆนะครับ
ดีไปเรื่อยดอก
ไฟไปได้เด้ไฟอยู่สูงอยู่เด้
ความรักกับลุงมึงไฟก็ขึ้น ว่ามันเป็นละของแนวนี้มันแข่งกันบ่ได้นะครับ โชควาสนาไผนั่น
ครับของใหญ่มันสิดีไปเรื่อยนะครับ ของใหญ่สิดีไปเรื่อย
ไฟมันเข่าข้อเข่าหยังปกติอยู่
ไล่น้ำเพิ่นไป1,000มันจะได้บ่หมงเอ้ย
แต่มันผ่านมันก็ได้นะครับ
ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ
ส่วนตัวในป่าขาว
ไล่น้ำบีคนดี1,000นะครับ บ่ได้ยากดอก เบิ่งกันไป
เดี๋ยวพาไปเบิ่งทีมงานข้างๆนะครับ ช่วงรอ
ครับเรื่องเป็นแดดนะครับคุยกันกับบังไฟของทีมงานลูกชายผู้น้อย ของย่าอาย กับของแนะย่าอายฟังทางอำเภอดำยืนนะครับ คนน้อยผู้ใจไง ตอนนี้กำลังได้160แล้วท่านเด้อ
มัน เบิ่งจุดขาวๆด้วยท่านเด้อ3 จุดนี่
จากกันมาอีก180ท่าน ดูกันดูกัน วันนี้วันพระ มีดอกไม้มาขาย กับทาง ซุปเปอร์เฮง88กับบนแจ้งแล้ว60ถอย นั่นคือการคำนวณกลางอากาศ
200จากหันลงมาอีกที่ไปบ้าง เบิ่งกันไป
ครับบ่เห็น
ดูดีอีกแล้ว ดูกันไปดูกันไปครับ
กันเป็นเรื่องหางอยู่ป่าไล่ไล่มันมีหลายหม่องนะครับให้พี่น้องเบิ้งหม่องน้ำเงินอยู่กลางขาวเลยแล้วก็เน้นมาข้างซ้ายนะครับ คอยยกคอย น้องแค่หัวด้านซ้ายหางด้านขวามันจะเป็นหมุนรอบจัดๆนะครับ ครับ250ผ่านไป จากหางมาอีก110จากไผ่สิเป็นไผ่ละท่าน จากไผ่สิเป็นไผ่ละ
โอ้นี่ เห็น
80กับทาง มีคนดีอย่าลืมสัญญาเด้อล่ะเด้อมีคนดี จับว่าจะให้เนี่ยเพราะยังแดขึ้นอยู่เด้ ปลายหางเป็นเพียงต้นบาท ตอนนี้300ผ่านไปจากหันลงมาอีก50 60นี้เบิ้งกันไปเบิ้งกันไป ด้านขวาของฐานจุดนะครับจากคนไหนนึง นะเบิ้งกันไปท่าน ดื้อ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 ไหผี ไหผีมีแต่ไหใหญ่ๆผู้ใดจะได้ปากแดเนี่ยเด้อ หีไผ่ ไหผี
เห็นบ่นะครับ
หีไผ่
เบื้องข้าง
ไหผี
ยั่วๆปลายไม้นะครับ
30ผ่านไป
บ่เสียแต่เฮาดอกชุกไปแห้งแปลกๆกัน
กลับไปไม่ไปนะครับแต่ว่า
เบา
ให้องศาเข้านะครับ องศาผู้อื่น
45พันไป50พันไป โอ้ การกระดาษ ครับ ดีใจดีใจ รับไป
60ก็ผ่านแล้ว
ครับ
ตามลงมา ตู้365
ครับผม
365นะ365นะครับ สำหรับ เพชรแสนแก้วนะครับสวัสดีครับ